คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมผลงานศิลปะกันว่าด้วยเรื่องศิลปะกับน้องลิซ่านั้นอยู่เคียงข้างอยู่เคียงคู่กันเสมอ ทั่วโลกต่างชื่นชมน้องลิซ่าและก็มีน้องลิซ่าเป็นที่รักเป็นไอดอลซื้ออะไรก็มักจะซื้อตามหยิบจับอะไรก็มักจะตามหลายๆคนนั้นเลือกซื้อเซลีนตามน้องลิซ่าแต่งตัวตามน้องลิซ่าอยากมีทรงผมหน้าม้าแบบน้องลิซ่าอะไรอะไรก็ต้องคิดถึงน้องลิซ่าโดยเฉพาะใครที่ไปเที่ยวเวลาที่บอกว่าอยู่เมืองไหนแล้วเขาไม่เข้าใจ ก็บอกไปเลยว่าอยู่ country เดียวกันกับเต้าลิสแล้วทุกคนก็จะอ๋อทันที อย่างคลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชมตัวอย่างผลงานศิลปะที่มีน้องลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจ ล่าสุดมีนักศิลปะท่านเป็นนักวาดภาพจิตรกรรม ฝาผนังและสีน้ำ นอกจากจะมีสีน้ำแล้วก็มีการใช้สเปรย์ด้วยสำหรับเทคนิคต่างๆ โดยผลงานศิลปะชิ้นนี้เปิดเผยออกมาจาก IG ที่มีชื่อว่า A Kid One เขียนแนะนำ bio เอาไว้บอกว่าสีสเปรย์ watercolor มีผู้ติดตามใน IG ประมาณ 18,000 คนได้ พร้อมทั้งมีช่อง TikTok ของตัวเองด้วย ผลงานของพี่เขามากมายก็จะเป็นภาพสีน้ำไม่ก็สเปรย์ ล่าสุดนี้พี่เขาได้เปิดเผยผลงานเรียกได้ว่าเป็นของขวัญเริ่มต้นปี 2024 จริงๆ เป็นการใช้เทคนิคพ่นสีผ่านผนังกำแพงจะเป็นภาพตอนที่น้องลิซ่าอยู่เกาหลี และก็ตอนที่น้องลองหมวกในช็อปน่ารักมากๆ โดยพี่เขาตั้งชื่อภาพนี้ว่าลิซ่า 2024 แต่ว่าจะใช้เครื่องหมายอัญญากาศและก็เป็นตัว A 2024 ซึ่งหลายๆคนก็มองว่านี่แหละก็คือชื่อภาพลิซ่า 2024 เลยค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าจะมีสเปรย์หลากหลายสีเลย เอาดีๆ ใครก็พ่นได้จริงปะฝาผนังอะแต่เพื่อนๆจะพ่นเป็นภาพได้ไหมล่ะคะ ถ้าหากว่าไม่มีศาสตร์หรือศิลป์ในตัว ดังนั้นคนทำก็จะต้องเก่งไม่เบาถือใจมากๆเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะฝากให้เพื่อนๆได้ไปชมการผ่านทาง Account IG ของพี่ท่านนี้ ไปชื่นชมกันเยอะๆค่ะสำหรับผลงานชิ้นนี้ที่มีความหมายต่อใจจริงๆ ตามกันต่อที่ผลงานศิลปะอย่างก่อนหน้านี้แอดเคยได้นำเสนอไปแล้วเกี่ยวกับผลงานศิลปะของพี่สามารถ ซึ่งพี่เขาวาดภาพสวยทุกภาพจริงๆ เป็นผลงานวาดภาพที่โอ้โหประณีตมากๆ เป็นน้องลิซ่าในหลายอิริยาบถสามารถไปติดตามชมผลงานของพี่เขาได้ เพราะว่ามีแกลเลอรี่ที่จัดทำการแสดง รวมหลากหลายภาพของน้องลิซ่าได้เลยนะคะ ที่เมืองจำลองพัทยาค่ะ แล้วก็สามารถรับชมผลงานผ่านทาง TikTok ของพี่เขาได้เลยเดี๋ยวแอดจะแปะไว้ให้เช่นกัน ต่อมาอย่างพี่ท่านนี้ โดย TikTok ของพี่เขาเนี่ยมีชื่อว่า B Strong ท่านนี้ก็เปิดเผยผลงานศิลปะที่ไม่ธรรมดาเช่นกัน เพราะว่านอกจากจะมีศาสตร์และศิลป์ในตัวแล้ว แต่ก็ต้องมีความพยายามด้วย เพราะว่ามีการวาดภาพน้องลิซ่าผ่านคำว่าลิซ่าคือเขียนคำว่าลิซ่าลิซ่าลิซ่านี่ค่ะเรียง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 กัน แล้วก็จะเกิดเป็นภาพของน้องลิซ่านั่นเอง โอ้โห โคตรปัง แล้วก็สวยมากๆ สวยทุกภาพเลยที่เขาเลือกวาดภาพน้องลิซ่าจากงานบุการี นับถือใจจริงๆ อันนี้ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ได้ไปชมกันนะคะ ไปชื่นชมกันเยอะๆ หลายๆคนมีน้องลิซ่าเป็นแรงบันดาลใจ หลายๆ คนเลือกถ่ายทอดฝีมือเลือกถ่ายทอดผลงานศิลปะออกมา เป็นภาพวาดน้องลิซ่าทั้งนั้น นี่คือตัวอย่างที่แอดนำมาให้ได้ชม 3 ท่านน่าชื่นชมทั้งนั้นได้เห็นแล้วก็ชื่นใจฝากทุกคนไป engage กันเยอะๆ ไปชื่นชมกันเยอะๆ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ทั้ง 3 ลิงก์ไว้ให้
Inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.